มึงจะพูดอะไรเขาก็คิดหมด เขาก็หาอะไรมาคิดอยู่ดี
ผมก็ว่างั้นแหละอ่ะ
อีกเยอะ
ครับผมก็
อีกเยอะอีกเยอะ
เหลือเพลงอีกเยอะครับทุกคน
เอาอีหล่าห้องก่อนเลยเอา
มึงบอกดีๆด้วย ช่วยพูดดีๆอียังเอ้ย ปีโป้เตี่ย
นี่ละมือนั้นเอ่ยเนี่ยเอามาให้กูจังสิล่ะพี่โป กูดึงให้เขามือนั้น
อ่ะ
เอฟ ซี หัวแตกไปสองคน อ่ะเอาพี่โป้ถึงขั้นเอาพี่โป้มาให้แจก เอฟ ซี แล้ว
เอาก็ดีนี่ได้ปุ๊บก็จะได้ไปแบ่งกันไง โอเคระหว่างที่ พูดเลยพูดเลย พูดเลยพูดเลย
ยินดีต้อนรับพี่เจี๊ยบร้อยล้านขึ้นมาบนเวทีก็แล้วกันนะครับ
โอ้ยนุก
เอาจบ
พี่เอาจริงนะพี่เพิ่งเห็นหน้านุกแบบชัดๆแบบนี้
โอ้ยวันนั้นก็เห็น
อ่ะไม่แบบหมายถึงว่ามาดูใกล้ๆแบบนี้ใกล้ๆแบบนี้
อย่ามาพูดอย่ามาพูดวันนั้นก็เห็น
ทำไมไมค์มันเตี้ยจังเลย
ฮะ
ทำไมไมค์มันเตี้ยจังเลย
ไม้ตัวไหนเตี้ย
เนี่ย
มันเตี้ยตรงไหน
เออ
อะ
อ้าว
อันนี้มันไม่ใช่ไม้มันเป็นที่ค้ำ
อ๋อ
โอ้โห
น้องนุกอ่ะหน้าใสแบบนี้ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเสียดายแย่เลยนะเนี่ย
ปิดไมค์พี่เพิ่มลงไปเดี๋ยวนี้
ออกแล้วอันนี้
อุ้ยนุก อย่าทำปลายแบบนี้สิ อีบอสมึงไม่ช่วยกูเลยเหรอ
บอล
โอ้ย หายป่วยหรือยังครับ
หายแล้วครับ
ใครใครไปรับออกมาจากโรงพยาบาลไหม ไม่ใช่ ไม่พี่ถามคือไม่ได้จะปั่นหรือจะบดอะไรถามว่าคนไม่รู้
เออ เออไม่รู้เขาไม่รู้
ฮะ
ขับรถกลับมาอะไรก็พูดไปแค่นั้น
ขับรถกลับมา
อ่าโอเค
อ๋อ
อ่า
กลับมา
กลับมาคนเดียว
กลับมากับพี่ป๊อปกับพี่กับผู้
อ๋อโอเค
อ่ะ
จัดการ
โอเค
อ่าใช่
ทำไมทำไมทำไมเสียกลับมา
ขยันขยอให้กูพูด
เออแล้วแล้วที่โรงพยาบาลนี้อ่า
กลับมากับผู้จัดการ อ่ะอยู่อยู่คนเดียวเลยอยู่กับพี่ป๊อปเลยครับสองคน
สองคน
ไม่ไม่ไม่พี่เพิ่มนี่ไม่เท่าไหร่มึงเป็นไร
ครับ ฮะ
อ่ะ กูมาอยู่ข้างน้องกูละกูมาอยู่ข้างน้องกูละตอนนี้ กูมาอยู่ข้างน้องกูละ
อ่ะ
เอ๊ หรือว่าด้านนี้เขากลัวหลุดวะมึง
ทำอะไรเนี่ยประกาศแล้ว เอาเอาประกาศหน่อย